สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในสวนนะคะทุกคน มื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยหวานให้ต้นบักขามหวานค่ะพี่น้อง มื้อวานนี่แม่ใหญ่ใหม่ห่อฝรั่ง แล้วก็ห่อน้อยหน่าค่ะ แต่ยังบ่ทันแล้วค่ะ พอดีย่างไปต้นบักขาม พ้อว่ามันเป็นบักขามเกิดเองแหมพี่น้อง เฮาบ่ได้ปลูก แฟนก็เลยจ่งไว้ จ่งไว้แล้วบัดทีนี้ เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่พาไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มื้อวานนี่ห่อฝรั่งค่ะ ห่อฝรั่ง ห่อน้อยหน่า ห่อน้อยหน่ายังห่อไม่หมดค่ะทุกคน หน่วยใหญ่แล้ว ต้องฟ้าว ฝนมาแล้ว แล้วก็แมลงวันทองมาแล้วค่ะทุกคน นี่ เต็มอยู่เพีย ทางนี้ก็มีนะคะ ฝรั่งห่อได้เยอะแล้วค่ะ ยังเหลืออีกเล็กน้อยนะคะ ยังเหลืองาพุ้นเต็มพี่น้อง ดกคัก ปีนี้ออกดีคักนะคะ พอดีมื้อแลงวานนี่ก็เลยย่างมานี่ค่ะพี่น้อง บัดทีนี้ โอ้ มันมีหมากแหม บักขามหวาน เฮาบ่ได้บำรุงดูแลรักษาดอกค่ะ มันเกิดเอง เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อค่ะ มะขามหวานนะคะ เพชรบูรณ์ก็ต้องขึ้นชื่อลือซากะ มะขามหวานเพชรบูรณ์ค่ะพี่น้อง เป็นผลไม้ประจำจังหวัดของเรานะคะ มะขามหวานก็จะมีหลายสายพันธุ์ ถ้าเบิ่งของแม่ใหญ่ใหม่จะเป็นพันธุ์หยังนะคะ มันทันสุกไป โอ้ย มันยังดิบอยู่ค่ะพี่น้อง หมากสุกไปโน่นดีล่ะ มันใกล้อีสุกแล้วก็เลยสิเอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งง่านี่ก่อน มีหมากสุกบ่ หาหมากสุกเด้บัดนี้ ยังบ่ทันสุกเทื่อ แต่ดูตามลักษณะฝักแล้วนะคะนี่ ดูฝักแล้วก็จะเป็นพันธุ์สีชมพูค่ะ บักขามบ้านเพชรบูรณ์จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดจั่งอีได้ซิมว่ามันเป็นรสชาติแบบใดเนาะ นี่เด้ อันปลายนี่เด้ ได้บ่ หมากปลายนี่พี่น้อง ยังดิบอยู่ มันเป็นพันธุ์สีชมพู มันจะเปรี้ยวอมหวานนะคะ เปรี้ยวอมหวาน แม่ใหญ่ใหม่ก็เลยสิมาเติม เอาปุ๋ยหวานมีน้อยเดียวนี่ล่ะ แต่ก็สิเอาปุ๋ยหวานมาใส่ให้จักหน่อยนะคะ ฉีดทางใบ โอ้ย แต่ว่าหมากข้างเทิงน่าจะสุกแล้ว น่าจะสุกแล้ว แต่มันอยู่สูงค่ะพี่น้อง เฮาก็ต้องบีบๆ เบิ่ง เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่ขึ้นเบิ่งอันพวงข้างเทิงอันก่อนเด้อ สิได้บ่ มันสิมีหมากสุกบ่ เบิ่งก่อนมีผึ้งบ่ เดี๋ยวผึ้งมาต่อยเฮาเด้ บ่ต้องว่าย้านว่าสิตกเด้อ กิ่งมันเหนียวค่ะพี่น้อง กิ่งมันเหนียว มันบ่ตกง่ายๆ เด้ มันบ่หักง่ายๆ เด้ โอ้ ต้องมาตัดมาแต่งกิ่งมันใหม่ค่ะพี่น้อง เฮาบ่เคยได้สนใจว่าลาวสิเป็นจั่งใด ต้องเอามือขีดๆ เบิ่งค่ะว่ามันหมากสุกบ่ บ่สุกแหม หมากเหี่ยวๆ โอ๊ย โอ๊ย เอา บ่มีให้ซิมจักหมากบ่ หมากเหี่ยวๆ อันด้านหน้านี่เด้ อึ๊บ โอ้ ยังดิบ อุตส่าห์ว่าจะอีสุกบ่สุก เดี๋ยวซิมหมากดิบให้เบิ่ง เก็บหมากดิบลงไปก่อนเด้อ บ่มีสุกจักหมากติเอา ว่างนี่เด้ ได้บ่ อีกจักอาทิตย์หนึ่งพุ้นล่ะพี่น้อง คือบ่สุกว่า ความอยากกิน อึ๊บ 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 <laughs> มาที่นี่ อยากรู้ว่ากิ่งนี่มันอีสุกบ่ซั่นเด้ เอา ลุ้น ลุ้น ลุ้นพี่น้อง หมากล่างนี่แหม มันสิได้จักหมากบ่ อึ๊บ ตีนข่อยก็เหยียบลงไป เอา อีได้ซิมจักหมากบ่ โอ้ ได้หมากหนึ่งแล้วพี่น้อง ได้หมากหนึ่ง เดี๋ยวลงไปซิมให้เบิ่งเด้อ เป็นจังใด เอา เดี๋ยวเตรียมลงก่อน อย่าลอกเลียนแบบข่อยเด้อพี่น้อง ผู้ใดขึ้นต้นไม้บ่เก่งอย่าเลียนแบบข่อยเด้อ ข่อยเป็นเซียนขึ้นต้นไม้มาก่อน ห้ามลอกเลียนแบบแม่ใหญ่ใหม่นะคะ ถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเอง แม่ใหญ่ใหม่บ่ย้านความสูงค่ะ เรื่องปีนป่ายนี่ขอให้บอก แล้วเราก็มั่นใจว่ามันเหนียวค่ะ กิ่งมันเหนียว มันไม่หักง่ายนะคะ ได้แล้วพี่น้อง หมากดิบนะคะ แล้วก็หมากสุกนี่ ได้ฝักหนึ่งมาแล้ว เดี๋ยวจะมาชิมกันนะคะ ว่าทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ สำหรับหมากดิบ เดี๋ยวปีหน้าก่อนจะตกแต่งกิ่งแล้วก็ให้ปุ๋ย ปีนี้ไม่ได้ให้อะไรเลย ปล่อยธรรมชาติ บ่รู้ว่ามันสิเป็นบักขามหวานหรือบักขามส้มอย่างงี้แหม ถ้าเป็นมะขามเปรี้ยว มะขามส้ม เฮาก็เอาไว้ใส่แกง อันนี้ปรากฏว่ามันเป็นบักขามหวาน แต่มันสิหวานบ่ ส้มพี่น้อง เฮ็ดน้ำปลาร้าเนาะ กินกับปลาร้า ใส่น้ำตาลนัวๆ แซ่บอยู่เด้ล่ะ ธรรมชาติบ่มียาเลยพี่น้อง เดี๋ยวแม่ใหญ่ใหม่จะเอาปุ๋ยหวานใส่ให้นิดนึง ผลนี้สุกแล้ว เป็นพันธุ์สีชมพูค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะทุกคน สดๆ จากต้นมะขามหวานพันธุ์สีชมพูค่ะ นี่แหละค่ะ ต้นด้านหลังแม่ใหญ่ใหม่นี่แหละ นี่ค่ะ มะขามหวาน มันเกิดเองนะคะ มันเกิดเอง อันนี้พันธุ์สีชมพูนะคะ มะขามหวานเพชรบูรณ์ก็สิมีหลายสายพันธุ์เด้บัดนี้ มะขามหวานที่เขานิยมชมชอบ ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าใครจะชอบกินอันไหนนะคะ สีชมพูก็จะมีรสเปรี้ยวหวานนะคะ สีชมพู อันนี้เป็นพันธุ์ตะแปะค่ะทุกคน ตะแปะ อันนี้มะขามหมูตะแปะนะคะ ตะแปะก็จะมีความหวานฉ่ำ หวานมากนะคะ ตะแปะหรือว่าพันธุ์ประกายทองนะคะ นี่ค่ะ มันจะอ้วนๆ สั้นๆ ป้อมๆ นะคะ ยุงก็มีได้บัดนี้ในสวน วีวีอยู่ เข้าป่าก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยุงกัด ยุงกัดข่อย เอา อโหสิ ย้านเป็นไข้เลือดออกเฮา นี่ค่ะ ของแม่ใหญ่ใหม่ก็จะเป็นพันธุ์นี้ค่ะ พันธุ์สีชมพูค่ะพี่น้อง นี่ เหมือนกันเลยนะคะ พันธุ์สีชมพู ของแม่ใหญ่ใหม่เป็นพันธุ์สีชมพู พิสูจน์แล้วว่ามันเกิดเองแม่ก็เลยบ่ได้บำรุงรักษาดอก <laughs> จักว่ามันสิเป็นพันธุ์หยัง เดี๋ยวลองมาชิมกันนะคะทุกคน เฮามาซิมสดๆ เลย ซิมจากต้น เก็บมาคนนึงนี่ล่ะ มันสิเปรี้ยวสิหวานปานใด เป็นตาปล่อยไว้หรือว่าสิเอาปุ๋ยใส่ดีนะคะ มาอีกแล้วยุงแหม ยุงหลายอยู่ตัวเนี่ย เอาพี่น้อง มันหวานอยู่ตั๊วล่ะ หวานอมเปรี้ยวนิดๆ บ่ใส่ปุ๋ยก็ได้ หวานแล้ว หวานแล้ว แต่ได้เตรียมมาแล้วก็จะใส่นิดหน่อย ใส่ปุ๋ยตัวท้ายเยอะๆ เอาฉีดพ่นทางใบค่ะ เป็นปุ๋ยทางใบ เดี๋ยวสิให้ลาวจักหน่อย แต่นี่ก็หวานแล้วค่ะพี่น้อง ธรรมชาติได้หวานอยู่ รู้ว่าแซ่บ ลาวแซ่บ เดี๋ยวเราตกแต่งไว้กินค่ะ นี่ละเม็ด เวลาเขากินแล้วมันขึ้นค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อวันที่ 13 นี่ 13 นะคะ แม่ใหญ่ใหม่ก็จะได้เบิ่งอีหล่าน้อยแล้ว วันนี้วันที่ 10 ที่โลตัสมีนบุรีนะคะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 10 เย็นนี้นะคะ ที่ตามตาราง โลตัสมีนบุรีค่ะพี่น้อง วันที่ 11 วัดเขาแก้วธรรมารามนะคะ สระบุรี วันที่ 12 เดินทางมาค่ะ วันที่ 13 พี่น้อง 13 แม่ใหญ่ใหม่ก็จะได้พ้ออีหล่าอีกแล้ว ไปให้กำลังใจอีหล่านะคะ วัดโนนศรัทธาชุมนะคะ บ้านอุ่มกง ตำบลท่าพล อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดก็ไปเด้อจ้าเด้อ แล้วก็วันที่ 14 อีหล่าน้อยก็เดินทางไปกรุงเทพฯ ถ้าเบิ่งว่า 14 นี่ อีหล่าน้อยหรือว่าทีมงานเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC อีหล่าน้อยทุกหลัง สิมีเฮบ่นะคะ กับการประกาศผลคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมนะคะ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮาอีได้รางวัลเป็นปีที่ 2 หรือเปล่านะคะ รอลุ้น แต่แม่ใหญ่ใหม่กะเข้าข้างเจ้าของน่ะนะ เข้าข้างอีหล่าน้อยว่าอีหล่าน้อยได้แท้แน่นอนจั่งซี้แหมคะพี่น้อง เฮาก็ลุ้นเอาใจซอยอีหล่าเนาะ อยากให้อีหล่าได้อีกจักปีหนึ่ง เพราะว่าอีหล่าว่าอยู่ส่งอีหล่าอีกจักปีแด่เนาะ แม่ใหญ่ใหม่ แล้วก็ทั้งลูกสาวทั้งแฟนก็ช่วยกันนะคะ ถึงหลายๆ ช่องทางนั่นแหละค่ะพี่น้องนะ เสียเงินไลน์ช็อปอีหยัง SMS เราก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกันไปเล็กๆ น้อยๆ นะคะ แต่อันเว้าพื้นนั้น ไอ้อะไรนะ ไอ้ 10 นาทีครั้งนั่น มันฟรีเนาะ เราก็ทำตลอดนะคะ 10 นาที 10 นาที ตั้งเวลาไว้ เชียร์อีหล่าน้อย ยุงหลายพี่น้อง ยุงหลาย เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาปุ๋ยใส่ให้เขาก่อน ให้เขาหวานขึ้นมาอีกจักหน่อยค่ะ โชคดีมีความสุข สุขภาพแข็งแรง FC ทั่วโลกเลยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ โชคดี แล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ